ลองนึกภาพพลังงานที่ร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ แล้วถูกปลดปล่อยออกมาในชั่วพริบตาเดียวสิครับ ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่เลย นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกของเราทุกวัน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงพลังที่ทั้งน่าทึ่ง และน่าเกรงขามของฟ้าผ่ากันครับ แปด ล้าน นี่คือจำนวนครั้งโดยประมาณนะครับ ที่ฟ้าผ่าลงมาบนโลกของเรา ย้ำอีกทีนะครับ นี่ไม่ใช่ตัวเลขต่อเดือนหรือต่อปีนะ แต่มันคือจำนวนที่เกิดขึ้นในทุกๆวันครับ ถ้าคิดว่าดวงอาทิตย์นี่ร้อนสุดๆ แล้วใช่ไหมครับ เอ่อ ต้องคิดใหม่เลยครับ ลองดูอุณหภูมิของสายฟ้าสิครับ ยี่สิบเจ็ดพัน องศาเซลเซียส คือมันร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซะอีกนะ แล้วทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองครับ พอเจอกับพลังงานที่มันทั้งร้อนแล้วก็รุนแรงขนาดนี้เนี่ยคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากมันได้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีป้องกันตัวกันเนี่ย เราต้องเข้าใจสเกลของพลังที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กันก่อนนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบในระดับโลกยังไงบ้าง เอาแบบง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพตามว่าชั้นบรรยากาศของโลกเราเนี่ย มันก็เหมือนกับแบตเตอรี่ธรรมชาติก้อนยักษ์เลย แล้วฟ้าผ่าก็คือการที่แบตเตอรี่ก้อนนี้มันปล่อยพลังงานลงมาโจมตีพื้นโลก ด้วยความถี่ที่น่าตกใจมากครับ คือมากกว่า ร้อย ครั้งในทุกๆ วินาทีครับ แล้วพลังงานมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้มาแค่แสงวาบกับเสียงดังเปรี้ยงนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นประมาณ ห้าหมื่น ครั้งต่อวันทั่วโลกเนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้าง ก็หมายถึงไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ไฟป่าที่ลุกลาม ระบบสื่อสารถูกตัดขาด แล้วก็ความสูญเสียทางธุรกิจที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ พอรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกแบบนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วที่ไหนล่ะ ที่มันอันตรายที่สุด แล้วความจริงเกี่ยวกับความเสี่ยงเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าอยากไปดูฟ้าผ่าแบบบ่อยที่สุดในโลกเลยนะครับ ต้องไปที่แอฟริกากลาง หรือไม่ก็เทือกเขาหิมาลัยเลยครับ เพราะว่าสภาพภูมิประเทศของที่นั่นเนี่ย มันเอื้อให้เกิดพายุแบบสุดๆเลย แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราไปที่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ โอกาสที่จะเจอฟ้าผ่าเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า ใต้ต้นไม้เนี่ยอันตรายที่สุดใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลนี้อาจจะทำให้ต้องคิดใหม่เลยนะ เพราะว่าสถานที่ที่เสี่ยงที่สุดจริง ๆ ก็คือที่โล่งแจ้งกับบริเวณแหล่งน้ำต่างๆ ครับ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แต่ท่ามกลางความน่ากลัวทั้งหมดเนี่ยมันก็มีข่าวดีที่น่าทึ่งมากๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ถูกฟ้าผ่าสามารถรอดชีวิตได้ครับ เป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าสูงกว่าที่หลาย ๆ คนคิดไว้เยอะเลย แต่การรอดชีวิตนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหม่เท่านั้นเอง เพราะว่าผู้รอดชีวิตจำนวนมากเลยนะครับ ต้องเผชิญกับความเสียหายทางระบบประสาทที่รุนแรง แล้วก็ส่งผลกระทบไปตลอดทั้งชีวิตของพวกเขาเลย แล้วคำถามคือ ฟ้าผ่ามันทำอันตรายเราได้ยังไงกันแน่ คือหลายคนจะคิดว่าต้องโดนผ่าลงมาแบบตรงๆ เท่านั้นถึงจะอันตรายใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยกลไกของมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ไอเสียงฟ้าร้องครืนๆที่เราได้ยินกันเนี่ย รู้ไหมครับว่าจริงๆ แล้วมันคือเสียงของการระเบิด ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ พอฟ้าผ่าลงมาปุ๊บ มันจะทำให้อากาศรอบๆ ร้อนขึ้นแบบมหาศาลในทันที แล้วมันก็จะขยายตัวแล้วก็ระเบิดออก กลายเป็นคลื่นกระแทก หรือก็คือเสียงฟ้าร้องที่เราได้ยินกันนั่นเองครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่อยากให้จำไว้ว่า อันตรายส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากการถูกฟ้าผ่าลงมาตรงๆเลยครับ แต่มาจากสิ่งที่เรียกว่ากระแสไฟฟ้าไหลตามพื้น นึกภาพตามนะครับ พอฟ้าผ่าลงดินปุ๊บ กระแสไฟมันจะแผ่ออกไปเหมือนเครื่องในน้ำเลยครับทำให้พื้นดินรอบๆตัวเราเนี่ยกลายเป็นเขตอันตรายในทันที ยังไม่หมดนะครับ มันยังมีฟ้าผ่าชนิดที่แบบคาดเดายากและอันตรายที่สุดอีก นั่นก็คือฟ้าผ่าชนิดบวกครับ หรือที่ฝรั่งเขามีสำนวนว่า a bolt from the blue คือมันสามารถเดินทางออกมาจากตัวพายุได้ไกลเป็น สิบ สิบ กิโลเมตรเลย แล้วก็ผ่าลงมาในที่ที่ท้องฟ้าดูเหมือนจะแจ่มใส เป็นภัยเงียบที่คาดไม่ถึงจริง ๆ ครับ แล้วถ้าหากว่าเกิดโชคร้าย ต้องเผชิญหน้ากับมันขึ้นมาจริงๆล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราบ้าง มาครับ เรามาดูผลกระทบกัน ทั้งแบบที่เกิดขึ้นทันที แล้วก็แบบระยะยาวกัน สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลยนะครับ จากการถูกฟ้าผ่าก็คือ ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับ คือกระแสไฟฟ้ามหาศาลที่วิ่งผ่านร่างกายเนี่ย มันไปส่งผลโดยตรงกับการทำงานของหัวใจเลยทำให้หัวใจหยุดทำงานครับ และนี่คือข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ ที่ทุกคนต้องรู้และจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คนที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยจะไม่มีกระแสไฟฟ้าหลงเหลืออยู่ในตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าไปช่วยเหลือการสัมผัสร่างกายเนี่ยปลอดภัยแน่นอน และการปฐมพยาบาลที่รวดเร็วก็คือสิ่งเดียวเลย ที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้ครับ และอย่างที่บอกไปครับสำหรับผู้ที่รอดชีวิต การต่อสู้มันยังไม่จบแค่นั้น พวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับผลกระทบระยะยาวไปตลอดชีวิตเลยไล่ตั้งแต่อาการปวดเรื้อรัง ปัญหาเรื่องความจำไปจนถึงภาวะซึมเศร้า ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าใจถึงความน่ากลัวและอันตรายของมันทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากมันได้ยังไง ในกรณีที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ นะครับ ที่ต้องอยู่กลางแจ้งระหว่างเกิดพายุเนี่ย ให้จำกฎพวกนี้ไว้เลยครับ อย่างแรก รีบออกมาจากที่โล่งแจ้ง ยอดเขาหรือสันเขา อย่างที่สองหลีกเลี่ยงวัตถุสูงๆที่อยู่โดดเดี่ยวอย่างเช่น ต้นไม้ต้นเดียวกลางทุ่ง แล้วก็ให้อยู่ห่างจากแหล่งน้ำและของเปียกๆ ที่สำคัญอีกอย่างคือ ถ้ามากันเป็นกลุ่มให้กระจายตัวออกจากกันครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่กระแสไฟจากพื้นดินเนี่ยมันจะวิ่งผ่านทุกคนไปพร้อม ๆ กัน มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมาก คือเรื่องรถยนต์ครับ หลายคนเชื่อว่าที่รถยนต์ปลอดภัย ก็เพราะยางรถยนต์ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ เหตุผลที่มันปลอดภัยเนี่ยเป็นเพราะว่าโครงสร้างที่เป็นโลหะของรถยนต์ มันทำหน้าที่เหมือนกับกรงฟาราเดย์ครับ มันจะนำกระแสไฟฟ้าให้ไหลไปรอบๆตัวถังด้านนอก แล้วก็ลงไปที่พื้น โดยไม่เข้ามาทำอันตรายคนที่อยู่ข้างในเลย และอีกหนึ่งกฎสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือกฎ สามสิบ นาทีครับ คือ ถึงแม้จะดูเหมือนว่า พายุสงบไปแล้ว ก็ยังควรรออยู่ในที่ที่ปลอดภัยต่อไป อย่างน้อย สามสิบ นาที นับจากเสียงฟ้าร้องครั้งสุดท้ายที่เราได้ยิน เพราะว่าอันตรายมันอาจจะยังไม่ผ่านพ้นไปจริง ๆ ครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าจะให้มีกฎแค่ข้อเดียวเลย ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเพื่อความปลอดภัยจากฟ้าผ่า มันก็คือกฎง่ายๆ ข้อนี้แหละครับ เมื่อฟ้าร้องคำราม ให้เข้าไปในบ้าน เพราะการอยู่ในที่ที่เหมาะสม คือการป้องกันที่ดีที่สุดแล้วครับ